ภาพล่าสุดสายป่านอภิญญาอวดลุคใหม่ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นักแสดงสาวมากความสามารถอย่างสายป่านอภิญญา สกุลเจริญสุข ได้ควงแฟนหนุ่มวุฒินันทวุฒิบุญรับทรัพย์ เข้าพบผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย คล้ายกับพิธีหมั้นในช่วงเช้าของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มในเวลาต่อมา ซึ่งงานนี้สายป่านอภิญญาได้สร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยชุดเจ้าสาวแบบไทย สไตล์เก๋เป็นชุดไทยโมเดิร์นจากแบรนด์วนัทเฟิร์สออกแบบโดยคุณสันสุดเกตดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์วนัทเฟิร์สและวนัทกูตู นับว่าเป็นนางเอกสาวสุดแนวขวัญใจวัยรุ่นเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาวสายป่านอภิญญา สกุลเจริญสุข ผู้หญิงที่ทำผมมาเกือบทุกทรง และดูดีมีสไตล์เป็นของตัวเองแบบสุดๆ ตั้งแต่ไว้ผมยาวเป็นสาวหวาน จนถึงหั่นผมสั้นกุดลุคเท่ๆแมนๆ จนสาวกรี๊ดกันลั่นเมืองเลยทีเดียวเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว หากใครได้ติดตามชีวิตส่วนตัวของเธอผ่านโซเชียล หรือจากผลงานการแสดงในวงการบันเทิง คงจะได้เห็นลุคสาวผมยาว หน้าหวาน และหากเปรียบเทียบกับลุคปัจจุบัน คงได้เห็นความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่เจ้าตัวหวนนึกถึงวันวานกับทรงผมยาว และได้เผยความรู้สึกว่า ถ้าเริ่มไว้ผมตอนนี้กว่าจะยาวขนาดนี้อีกทีก็แก่พอดี แฮชแท็ก เจ็ด ปีที่แล้ว ล่าสุดเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Summer สี่สิบสี่ ขอบคุณพี่โอมากๆนะคะ สะใจสมกับการรอคอยมานานในที่สุด ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าหล่อมาก ถ้าไม่ใช่สายป่าน ทรงนี้ไม่รอดแน่นอน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุด สายป่านอภิญญา อวดลุคใหม่ ตัดผมสั้น ทรงหลัวมากแม่